กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรม ที่เป็นองค์กรมาตรฐานสากล ด้านการพิทักษ์คุ้มครองเด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรม โดยมีการยกระดับการขับเคลื่อนงานให้เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชน ประกอบด้วย 1. มีการประกาศนโยบายด้านการส่งเสริม ป้องกัน และคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ซึ่งบุคลากรทั้งองค์กรได้มีความเห็นชอบนโยบายร่วมกัน 2. มีการดำเนินการวิเคราะห์แผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ฉบับที่ 5 โดยมีกรอบการดำเนินงานด้านสิทธิมนุษยชนเชื่อมโยง 4 ด้าน 8 กลุ่ม 3. มีการจัดทำแผนปฏิบัติการสิทธิมนุษยชน ระยะ 5 ปี พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 4. มีการจัดทำโครงการและกิจกรรมด้านสิทธิมนุษยชน ให้กับบุคลากรและผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย พร้อมทั้งกำหนดผู้รับผิดชอบ และมีการติดตาม รายงานผลตามระยะเวลาที่กำหนด 5. มีการจัดช่องทางการอำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการทุกประเภท และเป็นกลุ่มเปราะบางให้เข้าถึงบริการได้อย่างสะดวก เช่น ช่องทางบริการ e-service ในการยื่นขอมีสิทธิ์เยี่ยม การจองเยี่ยม การดำเนินการกำกับปกครอง การขอเบิกเงินผ่านการตัดบัญชีอัตโนมัติ การอำนวยความสะดวกให้กลุ่มผู้รับบริการประเภทคนพิการที่มารับบริการหน่วยงานในสังกัดกรมพินิจ โดยมีจัดทำที่จอดรถสำหรับคนพิการ ที่จอดรถเข็นสำหรับคนพิการ มีการจัดทำปุ่มสัญญาณกดขอความช่วยเหลือสำหรับผู้พิการโดยเฉพาะ 6. กลุ่มเปราะบางประเภทนักเรียน นักศึกษา มีการจัดโครงการป้องกันปัญหาพฤติกรรม และการกระทำผิดของเด็กและเยาวชน ร่วมกับสถานศึกษาและเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายในกระบวนการยุติธรรม กรณีเป็นบุคคลที่ใช้ภาษาต่างประเทศ ในการประชุมกลุ่มครอบครัว กรมพินิจดำเนินการจัดหาล่ามในกระบวนการยุติธรรมสำหรับเด็กและเยาวชน ไว้บริการสำหรับบุคคลที่ใช้ภาษาต่างประเทศ และมีการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบสื่อภาษาต่างประเทศ 7. มีกลไกในการจัดการเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ ประจำกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน และมีช่องทางอำนวยความสะดวกให้สามารถเข้าถึงการร้องเรียน ร้องทุกข์ได้หลายช่องทาง สำหรับการดำเนินงานในด้านสิทธิมนุษยชน ของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนในหลายปีที่ผ่านมานั้น มีโครงการและกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จ เป็นไปตามวัตถุประสงค์มากมาย โดยเฉพาะในปี 2565 ได้รับรางวัล องค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน ระดับดีเด่น ประจำปี 2565 ในผลงานการเพิ่มการใช้มาตรการพิเศษ แทนการดำเนินคดีอาญาในเด็กและเยาวชนที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม มาตรา 86 โดยมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในปี 2566 มีการดำเนินงานด้านสิทธิมนุษยชนที่โดดเด่นคือ โครงการยกระดับมาตรฐานบริการสุขภาพสำหรับเด็กและเยาวชนในสถานที่ควบคุม ซึ่งกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนได้เล็งเห็นความสำคัญและยึดหลักการทำงานในการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนและหลักการปฏิบัติต่อเด็กและเยาวชนให้ได้รับประโยชน์สูงสุดและเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้รับการคุ้มครองตามมาตรฐานสากลอย่างเท่าเทียมกับเด็กและเยาวชนที่อยู่ภายนอกโดยเฉพาะการดูแลสุขภาพซึ่งที่นี้หมายถึงสุขภาวะที่สมบูรณ์ทั้งกายจิตสังคมและปัญญารวมถึงสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ของเด็กและเยาวชนในสถานที่ควบคุมดังนั้นการดูแลเรื่องสุขภาพของเด็กและเยาวชนที่อยู่ในการควบคุมดูแลจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องตระหนักและให้ความสำคัญในการดูแลเด็กและเยาวชนอีกทั้งปัจจุบันปัญหาสุขภาพของวัยรุ่นเป็นปัญหาที่มีความสำคัญทั่วโลกเช่นปัญหาการตั้งครรภ์ปัญหาความเครียดและสุขภาพจิตปัญหาการติดสารเสพติดและปัญหาอื่นๆของวัยรุ่นและเยาวชนมีความรุนแรงมากขึ้นและมีความซับซ้อนมากขึ้น โดยกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนได้ดำเนินการโครงการยกระดับมาตรฐานการบริการสุขภาพสำหรับเด็กและเยาวชนในสถานที่ควบคุมเพื่อสะท้อนถึงการดำเนินงานด้านสิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะงานด้านสาธารณสุขอย่างเป็นรูปธรรมยึดหลักการปฏิบัติต่อเด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรมให้ได้รับสิทธิประโยชน์สูงสุดและได้รับการคุ้มครองตามมาตรฐานสากลอย่างเท่าเทียมตามแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 และอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กดังนี้ นโยบายและการบริหารจัดการ กำหนดนโยบายและขับเคลื่อนนโยบายการป้องกันดูแลสุขภาพอนามัยเด็กและเยาวชนมีแผนการดำเนินงานโครงการและกำหนดหน่วยงานผู้รับผิดชอบดำเนินการผลักดันและขับเคลื่อนการจัดการบริหารสุขภาพให้มีมาตรฐานและครอบคลุมความต้องการของเด็กและเยาวชนเฉพาะรายจัดทำแนวทางและมาตรการปฏิบัติงานให้มีมาตรฐานเดียวกันมีการตรวจประเมินสถานควบคุมดูแลเด็กและเยาวชนให้ได้รับการรับรองมาตรฐานการบริการสุขภาพที่เป็นมิตรสำหรับเด็กและเยาวชนของกระทรวงสาธารณสุข เป้าหมายการพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขในสถานควบคุมปีงบประมาณ 2566 มีเป้าหมายหลัก 3 ประการได้แก่ 1. พัฒนาสมรรถนะของพยาบาลวิชาชีพให้มีองค์ความรู้ในการใช้เครื่องมือที่ทันสมัยและมีทักษะการพยาบาลที่จำเป็น 2. พัฒนาระบบการให้บริการที่เข้าถึงง่ายโดยการตรวจรักษาผ่านระบบเทคโนโลยีสื่อสารทางไกลสำหรับเด็กและเยาวชนในสถานควบคุม Telemedicine 3. พัฒนาระบบงานเวชระเบียนฐานข้อมูลการรักษาพยาบาลระหว่างกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกับกระทรวงสาธารณสุข พัฒนาระบบการจำแนกแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชน 1. พัฒนาเครื่องมือในการประเมินปัญหาสุขภาพจิตเด็กและเยาวชนที่ได้มาตรฐานและเป็นที่ยอมรับในหลายประเทศ 2. นำเทคนิค Forensic Cognitive Behavioral Therapy มาใช้ ในการจำแนกเด็กและเยาวชนให้สอดคล้องกับสภาพปัญหานำไปสู่การวางแผนแก้ไข บำบัด ฟื้นฟูเด็กและเยาวชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และปรับเปลี่ยนความคิดที่เบี่ยงเบนและพฤติกรรมที่ผิดปกติด้วยตนเอง โดยมุ่งความสำคัญไปที่การลดมิติความเสี่ยงต่อการกระทำผิดซ้ำ พร้อมทั้งจัดทำแนวทางการส่งต่อเด็กและเยาวชนที่มีปัญหาสุขภาพจิตและจิตเวชเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้รับการตรวจวินิจฉัย หรือรับการบำบัดรักษาในสถานพยาบาลอย่างทันท่วงที ทั้งนี้หากตรวจพบเด็กและเยาวชนมีปัญหาโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง จะมีการส่งต่อเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาล มีการติดตามผลการรักษา ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องกับเด็กและเยาวชน พร้อมทั้งให้ความรู้เรื่องการดูแลผู้ป่วยภูมิคุ้มกันบกพร่องกับครอบครัวที่ถูกต้อง นอกจากนั้นยังมีการดูแลสุขภาพเด็กและเยาวชนตามมาตรฐานที่กำหนด โดยเด็กและเยาวชนทุกรายได้รับการตรวจประเมินสภาวะสุขภาพเบื้องต้นโดยแพทย์ ได้รับการส่งเสริมให้ความรู้ด้านสุขภาพ แนวทางการป้องกันโรค และได้รับการดูแลรักษาและส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป จะเห็นได้ว่าการดำเนินงานของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญในการดำเนินงานที่เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชน คำนึงถึงความเสมอภาคและความเท่าเทียม รวมถึงพัฒนาต่อยอดให้งานด้านสิทธิมนุษยชนมีความยั่งยืน เพื่อสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับเด็กและเยาวชน ดังปณิธานของกรมพินิจที่ว่า พินิจด้วยรัก พิทักษ์ด้วยใจ